ดูดิมันให้ทุกเม็ดเลยพี่
ตัวขาวอยู่นะ
ให้หลุดเดี่ยวมันขี้ขวาเอาหมดเลยเปล่าตัวนั้น
เออเนี่ย
ไหนวะ อ๋อ พร้อมเห็น เฮ้ยแตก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  ได้ปืนปะได้ปืนปะ
ไม่ทัน
ได้ครบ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 
พี่ได้ตรงนี้ผมว่าไม่น่าเล่นอ่ะพี่ไปรอข้างบนเหมือนเดิมเลย โอ้โห เดี๋ยว
ออโต้ อุ้ยวิ่งไปตาย แดงจี๋มันเดินเลย
ต่างคนต่างซื้อชีพ
เออเมื่อกี้มัน
คนต่างสิบนี่อ่ะ
เมื่อกี้เด้งไปแล้วรอบนึงอ่ะแล้วมันก็แบบนั่งย่องเข้าโซนอ่ะไอ้เหี้ย
บิ๊กสิ
พ่อมึงแรงจังวะแปดร้อย
ว่าเรามือผีเข้ามาตบข้างในด้วยเหรอแบบมันเข้ามาข้างในแล้วตบอ่ะ
มันไม่เข้าเลย
ไม่งั้นแม่งไม่ตายหรอกว่ะเหี้ยกูเห็นแม่งจะตายแล้วรอแม่งไม่ตาย
เอาเลยไหมโดดใส่เลยโดดใส่เลย
ฝากพี่บิ๊กนะฝากพี่บิ๊กนะโดดใส่แล้วโดดใส่แล้ว
เล่นธรรมดาเลยเล่นเล่นเล่นแบบธรรมดาล่อตัวเดียวน่ะ
ไอ้พี่จะตายจะตายไอ้พี่พี่ตาย
ไม่ตายปล่อยมันล่อให้แม่งตายไปเลยสัตว์
เออปล่อยมันล่อตายไปเลย
ไอ้พี่ตาย
หายไปไหนวะ
หลังหลังหลัง
เอาข้างหลังนี่
ตายแน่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 
โอ้
ข้างในข้างในข้างในเข้าเลยเข้าเลย ไอ้พี่ตาย
มือผีมามือผีมาไม่ไม่พี่บิ๊กระวังมาพี่มาเอามึงพี่ แตกพี่บิ๊กยิงพี่บิ๊กยิงพี่บิ๊กยิงกูบอกว่าเรานัดยิง
พี่บิ๊กตบเลยพี่บิ๊กตบเลย
ตบเลยวิ่งเลยตบเลยเลยตบเลยเลยตบเลยแตกสวย
สวย
กูได้มือผี
ของไอ้เหี้ย
พี่บิ๊กพี่บิ๊กด่าเลยพี่บิ๊ก
กูถามโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
วายวาย
ไอ้เหี้ยมือผีแม่งเล่นอย่างโง่เลยอ่ะไอ้เหี้ย
ลอยกระทง